ล่าสุดปุ่ม
One UI.
หน้าที่3จาก
Dish.
เพลง เพลง
D.
เพลง เพลงประกอบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็มากันในวิดีโอสั้นๆ แต่ว่า ก็ไม่ก็อันนี้ก็ใส่ซาวให้มันดู แบบว่า ดีๆ นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ตัดต่อหรอกค่ะ ก็เปิด ใน YouTube แต่ในเอ็นไม่ใน Y Music ตามปกติ ก็วันนี้ก็มี Talkback นะคะ มี Talkback มารีวิวอีกแล้วนะคะ เป็น Voice Over iOS 15 เวอร์ชัน11 นะคะ มาแล้ว ก็มันก็มีอะไรที่แตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วนิดหน่อยนะคะ ก็คือ มันลื่นกว่าเดิมแล้วก็ เสียงแตะตรงกลางหน้าจอนะคะ เสียงอะไรก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อะไรมันจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาปัดเวลาแตะอะไรมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะทุกคน
Net. Play.
ล่าสุดปุ่ม
โอเค
หน้าที่3จาก3เลือกแล้วรายการ
อันนี้อันดับแรกจะเป็นเสียงปัดก็จะเป็นแบบเดิม
เลือกแล้วบันทึก
ส่วนเวลาเราเอามือแตะตรงขอบหน้าจอนะคะ เวอร์ชั่นก่อนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันก็จะเป็นแบบ นี่นะคะ เวลาแตะขอบหน้าจอ ส่วนเสียงปิดหน้าจอก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ ส่วนเสียงปิดหน้าจอก็จะ อ๋อไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนเป็นแบบเวอร์ชันก่อน เป็นแบบเวอร์ชัน10เลย เป็นแบบเวอร์ชันก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนเสียงกดค้างก็จะเป็นแบบนี้
หน้าหลักปุ่ม กลับ หน้าล่าสุดปุ่ม
One UI.
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มคนหน้าที่หน้าหน้าเสียง
A.
เสียงบันทึกบัน
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนเวลาพิมพ์นะคะ เวลาพิมพ์ก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นก่อน ก็คือความแตกต่างที่มีอยู่ในเวอร์ชันนี้ก็คือเสียงปัดมันดังดีขึ้นนะคะ ดังดีกว่าแบบเวอร์ชั่นก่อน แล้วก็มันลื่นกว่าแบบก่อน แล้วก็เสียงแตะตรงขอบหน้าจอนะคะ ก็เปลี่ยนไป แล้วก็เช่นเวลาเราเลื่อนไปเจอลิงก์ต่างๆอะไรเงี้ย ที่มันเวลาใครส่งลิงก์อะไรมาแล้วมาเจอแล้วเวลาเราเลื่อนไปเจอ มันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นแบบตัวก่อนนะคะ โอเคก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปวางไว้ให้ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ